สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชานะครับตามล่าตัวมูลตัวใหม่กันนะฮะก็ณตอนนี้นะก็น่าจะได้เห็นนะครับว่าการใช้งานนะครับเป็นยังไงหลายๆคนก็น่าจะเปิดได้ลองเล่นกันดูแล้วนะครับอาจจะชอบหรือไม่ชอบจากที่ผมนะครับดูมาเบื้องต้นเนี่ยผมค่อนข้างอยากได้จริงๆนะครับอยากได้ใน ID หลักนะแต่ตอนนี้ ID หลักยังเปิดไม่ได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่าท็อปตำนานเนี่ยมีใครเขาใช้ตัวละครมูลกันบ้างนะ มูลตัวใหม่ ปั้นเข้ามาเล่นในทีมป้องกันกันหรือยังนะครับอ่ะทีมแรกยังไม่มีนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเปิดอยู่มั้งนะทีม2อ่ะ ทีม2ยังไม่มีนะครับเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> ทีม3ครับ มียังนะครับป้องกันยังไม่มีนะครับ ทีมที่4ยังไม่มีนะครับในเกมป้องกันนะฮะทีมที่5ครับผม เอา ทีมที่5ล่ะเอามาทีมที่5นะครับ ยังไม่มีนะฮะ <laughs> ทีมที่6ทีมที่6คุณยูวินนะยูวินนะครับผมไม่มีนะทีมที่7ครับ ยังไม่มีนะครับอันนี้เล่นเป็น combo ตัดแร่นะครับ น่าจะตึงจัดเลยนะฮะทีมที่9ดูนะทีมที่9ก็ยังไม่มีนะครับมาดูทีมสุดท้ายทีมที่10กันนะครับมีหรือเปล่า อ่ะ มีนะทีมเดียว <laughs> มูนนะครับปั้นชื่อดังนะฮะซึ่งตัวละครนี้นะ จากที่ผมบอกเบื้องต้นเนาะเขาโดนกักค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของระยะยืนนะฮะระยะยืน skill นะครับที่มันแบบ มันโดนกักนะครับจนแบบมันพอไปเล่นใน PVP เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าแบบเราไปทดสอบเนาะเพราะว่าทดสอบเนี่ยเราได้เห็นมูลมันใช้ skill ได้จริงๆแต่พอเราไปเล่นใน PVP อ่ะมันแตกต่างกันมูลไม่ได้ใช้ skill <laughs> มูลอาจจะตายก่อนนะฮะอย่างที่ผมบอกนะว่า Last Attack เนี่ยจะช่วยกลบจุดนี้ได้นะครับแต่ Last Attack มันก็ติด skill ก็จริงแต่ skill เขามันติดแค่ข้างหน้าเนาะมันไม่ได้เป็น skill ข้ามหลังเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีแบบประสิทธิภาพในการจัดการกองหลังขนาดนั้นเน้นนะครับใช้คำว่าเน้นเป็นการจัดการทีมพลังดีกว่าป้องกันข้างหน้าแบบนี้จะดีนะครับพวกอดูบิสมายากล ยมทูตนาฬิกาปู่นะครับหรือว่าตัวพวก collabo tank ต่างๆไทจิเอเรนนะฮะตัวละครแท้งที่นิยมเล่นกันนะ พวกอาบราอัศวินอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับสำหรับตัวมูลตัวใหม่นะครับแต่ถ้าใครแบบเอ้ยทีมผมไม่ต้องการตัวป่วนแบบนี้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดหาก็ได้เพราะว่า มันเหมาะแต่ละทีมจริงๆนะครับแต่อย่างทีมผมอยากได้นะครับผมเป็นคนชื่นชอบมูลถ้าใครติดตามใน ID หลักผมอาจจะเห็นนะว่าผมจะตั้งโปรไฟล์ตรงนี้เป็นตัวมูลเพราะผมชอบมูลนะครับมูลมันตลกมันฮาดีแต่ไม่ค่อยมีตัวเก่งๆไหมผมเล่นเท่าไหร่หรอกมูลอะ <laughs> แต่ตัวนี้มันดูใช้ได้ก็เลยอยากได้จริงๆนะฮะอ่ะก็มาอยู่กันที่ ID ป้ายเหลืองเนาะ ID นี้ผมก็ดองไว้นะครับเป็นดองป้ายเหลืองนะครับอ่ะก็จะให้ดูกันนะครับว่าคือมีคนสงสัยนะว่าเฮ้ยภารกิจป้ายเหลืองเนี่ยมันคืออะไรทำไมต้องดองป้ายเหลืองก็คือคนที่ดองป้ายเหลืองเนี่ย ทุกคนสังเกตเวลาแล้วกันผมจะไม่บอกเดือนชนเดือนเพราะว่าถ้าบอกเดือนชนเดือนเนี่ยคนจะงงว่าอ้าวทำไมพอต้นเดือนแล้วภารกิจไม่ขึ้นผมจะให้นับจากการอัปเดตดีกว่านะครับว่าพอหมด27วัน13ชั่วโมงตรงเนี้ย ภารกิจใหม่มันจะขึ้นมาเลยก็คือเป็นการอัปเดตเดือนใหม่นั่นแหละอัปเดตภารกิจอัปเดตใหม่อัปเดตของตัวเกมใหม่ทุกรอบทุกรอบนั่นแหละ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราดองป้ายเหลืองไว้ง่ายๆเลยครับเล่นด่าน30 100 150นะครับวันที่เล่นก็ควรเล่นเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์นะฮะจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์ไม่ควรเล่นเพราะเป็นวันเวลนะแต่ถ้าใครไม่ได้ดองระยะยาวก็ไม่ต้องซีเรียสอย่างผมไม่ได้ดองยาวผมก็เล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราแบบจบไวๆไปเลยนะครับอันนี้ด่านที่30ก็ได้รับกันไปฟรีๆอ่ะนะผมก็ชอบนะตรงเนี้ยไม่อยากให้เกมเอาออกเหมือนกันนะที่ป้ายเหลืองดองแล้วได้300ทุกเดือนอ่ะ <laughs> มันดูมันดูดีอ่ะนะถ้าถามผมอ่ะ ตรงนี้ถือว่าชอบนะฮะชอบจริงๆนี่นะเราก็เคลียร์ไปได้ปกติเลยนะครับ เคลียร์มา คือต้องขออภัยนะคือคลิปอาจจะกระตุกนะทุกคนผมงงเหมือนกันว่าคลิปมันกระตุกได้ไงอ่ะผมพยายามหาวิธีแก้อยู่นะ เดี๋ยวผมลองหาวิธีแก้ดูอาจจะกระตุกนิดนึงนะ ด่าน100ครับด่าน100เดี๋ยวไปเล่น150คือผมงงมากเลยคือผมอ่ะลบ BlueStacks ใหม่หมดเลยแล้วผมโหลดมาใหม่อ่ะแล้วมันมีปัญหาเฉยเลยผมงงมากเลยอ่ะ นี่ครับ พอดีแบบ BlueStacks เก่ามันขึ้นแล้วมันขึ้นไฟล์หายเลยผมลบทิ้งหมดเลยโหลดใหม่แล้วกระตุกเลยทีนี้ <laughs> งงเหมือนกันนะอ่ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ครับ อ่ะ ก็ ต่อไปก็150นะครับเราเอาแบบเร็วๆเลยนะครับป้ายเหลืองก็ควรเล่นแค่ด่าน150พอเนาะไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวเวลมันจะขึ้นเยอะ นะครับ นี่ ก็ดองไปนะครับอันนี้ก็ 7,000 ง่ายๆเลยอ่ะเพราะว่าผมได้ทำ ID หนึ่งอ่ะที่ดองวี่ไป 6,000 ถูกไหมID นั้นอ่ะที่มีเพชรประมาณ 4,000 อ่ะแล้วผมเล่นไป 6,000 ID นี้มันสตาร์ท 5,000 อ่ะถ้าผมปั้นไปยังไงก็ 7,000 แน่นอนแต่ผมไปรอเปิดเดือนที่ใช่ไง เดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนที่ใช่นะครับก็ยังไม่เปิดนะครับอ่ะมา นี่นะครับ แล้วก็ ออกไปเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้น quest ให้เรานี่ฮะนี่ฮะเรากดรับไปได้เลยครับ300 ruby ฟรีๆนะฮะ <laughs> 300 ruby ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ป้ายเหลืองนะครับก่อนไปเปิดกาชาเนาะป้ายเหลืองก็ทำ quest ได้ปกติเลยนะไอ quest ไอกระดานอะนะฮะกระดานอะแจ๋วนะคือปกติป้ายเหลืองเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้พวก quest อะไรพวกเนี้ยแต่รอบเนี้ยป้ายเหลืองทำได้นะครับ ป้ายเหลืองทำได้ไอ้ quest แจกกบ9ดาวอะป้ายเหลืองทำได้ป้ายแดงได้ทำได้หมดเลยอะสตาร์ทป้ายเหลืองก็ทำได้แล้วอะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับไม่ได้กักจนเกินไปนะเดี๋ยวผมไปทำให้ดูแต่มันจะยากหน่อยนะ ทำให้ดีผมเนี่ยได้สะสมกบ9ดาวไปอีกนะนี่ฮะ กดไปเลยนะนี่ลุ้นเราต้อง win อะ win 1แถวเนาะถึงจะได้9ดาวนะฮะก็ยังไม่ได้แต่มันเล่นได้ไงก็มาบอกให้ฟังนะครับอ่ะ ไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับ โดนเตะออกจากกิวอีก <laughs> เดี๋ยวหากิวก่อนนะทุกคน ไม่มีกิวเลยนะครับ อ่ะเวลาผมหากิวผมจะกดอย่างนี้นะ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ คน on เยอะนะครับก็จะมีจำนวนผู้เล่นเยอะนั่นเองนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยมีกิวว่างสักเท่าไหร่อ่ะสิประเด็น อ่ะเราควรจะหากิวอยู่ไว้ก่อนมาเพื่อไปแลกตั๋วไง โอ้โหล็อกหมดเลยว่ะอ่ะเข้ากิวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาใหม่เอา โดนเตะ24ชั่วโมงอีก <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับมาเปิดกาชากันดีกว่าเท่าที่มีผมมีอยู่94ใบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามูลเนี่ยจะออกหรือเปล่านะ ID ป้ายเหลืองนะครับตอนนี้มี 5,500 แล้วดองต่อ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับไป5ใบแรก มูล นักปั่นออกมา โอ้โหบดาหัวขโมยคือ รอบนี้ผมเปิดได้น้อยนะผมเล่นประมาณ 7-8 ID ผมได้ ID เดียวเองนะครับส่วน ID ที่เหลือเปิดไม่ออกเลยอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าเกมเขาจะกักไปไหนนะตัวมันไม่ได้เป็นตัวเด่นอะไรเลยอ่ะ โอ้แกะนักฟันดาบออกนะฮะตัวละครนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ มีความถึกที่ค่อนข้างเห็นผมรู้สึกว่าถึกนะ ID หลักผมได้อยู่แต่ยังปั้นไม่แม็กเนาะมันค่อนข้างถึกอ่ะไอตัวแกะนักฟันดาบอ่ะ เป็นตัวน้ำแท้งที่ดี อาจจะต้องลองปั้นแม็กแล้วลองใส่เกียร์สุดดูว่าจะโอ้โหเนี่ยบาหัวขโมยซ้ำฮะ ออกมาหน่อยนะครับมูลนักปั่น ออกมาหน่อยครับมูลนักปั่นมา มูลนักปั่น โอ้โหนาวิกโยธินนะฮะเอาไปลุยเลยดีกว่า โอ้โหเปล่ามายากล มาทำไม โอ้ เป็นตัวบินนะฮะโอ้โหแต่ตัวบินนี้ไม่โหดอ่ะดิ บินนี่ต้องว่องไวเนาะจะตีป้อมแรงนะครับบินไหวพริบตีป้อมไม่แรง มาหน่อยดิมูลนักปั่นโอ้โหแกะออกมาแล้วอ่ะเหลือมูลนะเนี่ย มา มูล โอ้โหแมวกวักกวักมูลมาแน่นอน โอ้โหพิโก้ริมหาดเทพีวีนัส โอ้โหตัมปี้ แมกกาซีน เอ้ย ได้ครับ ID อันนี้ ID ป้ายเหลืองนะครับมูลนักปั่นนะได้มาแต่ผมไม่ได้ปั่นนะผมดองไว้นะครับคือชอบด้วยนะครับเดี๋ยว ID ไว้ก่อนดิ <laughs> ได้มูลนักปั่นมาแล้วนะครับ ID ป้ายเหลืองโอ้โหสุดยอด คือมันดีตรงไหนบ้างมันดีตรงที่แบบมันเล่นได้เลยอ่ะผมชอบตรงนี้นะแร่ไม่เยอะ แร่ไม่เยอะ แล้วเล่นได้เลย นะ แร่ไม่เยอะแล้วเล่นได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นสายไหวพริบใส่ไปเลยครับไม้กระทาปล่อยตัวไวแล้วก็ช่องท้ายนี่หาเป็นพวก กระเป๋าปีกเมฆอะไรพวกเนี้ยนะครับอาจจะต้องเติมไปหน่อย เดี๋ยวผมอัพให้ดู โอ้อัพไม่พอนะฮะคือเขาเล่นได้เลยอ่ะ skill เขาอ่ะนะเดี๋ยวผมไปให้ดู skill damage เขาเป็น skill แรกนะฮะเล่นได้เลยครับเล่นได้เลย นี่ เอาตัวแท้งไปนี่ครับแร่เหลือ800เองนะได้ buff เดือนด้วย เอาไป เอาตายแล้ว <laughs> ตายแล้วนะฮะยังไม่ได้อัพเวลตายง่ายไปหน่อย เนี่ยเขาโดนกักจุดยืนไว้หน่อยอ่ะเสียดายนะถ้าไม่โดนกักจุดยืนนะ นี่ไม่ออก skill นี่ครับมาแล้วโอ้โหเป็นไง ในลีกล่างโกงแน่ตัวนี้ <laughs> ลีกบนไม่โกงลีกล่างโกงแน่ ประมาณนี้นะมูลนักปั่นนะ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะโอ้โหถือว่าสำเร็จว่ะได้แล้วได้ละแสดงว่าดวงเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ